สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับ โอ้ เช้านี้ย่อยยับ <laughs> เช้านี้เป็นเช้าที่นอนตื่นสาย ดันมาเจอมาเสียเวลา รถยางรั่วตอนไหนก็ไม่รู้ คืนเข้ามา 4 ทุ่มกว่าครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมไมเมซองที่บุรีรัมย์นะครับ มาเยี่ยมคุณพ่อ คุณพ่อก็อาการดีขึ้นแล้วครับ คุณพ่อของก็เป็นพ่อของแฟนเนาะ อาการดีขึ้นแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไมเมซองครับ ยังไม่ออกไปไหนเลย ยังไม่ออกไปหาคุณพ่อเลย พอดีเมื่อคืนกลับมานอนที่รีสอร์ทนี้เนาะ เพราะว่าที่โรงพยาบาลไม่มีที่นอนครับ ก็เลยให้คุณป้าเขาเฝ้าคนเดียว เราเลยมานอนเนี่ย เข้ามา 4 ทุ่มกว่าครับ ตื่นเช้ามาพนักงานโรงแรมโทรมาบอก พี่ รถพี่ยางรั่วนะ ล้อหลังด้านขวา รีบอาบน้ำออกมาดูครับ เรียบร้อยเลย ตอนนี้เรียกช่างอยู่ครับ ดีนะครับ ดีนะครับที่ช่างอยู่แค่ข้างหน้า ตรงนี้ก็เป็นถนนใหญ่ละ ตรงเนี้ย แต่ว่าช่างอยู่ตรงนั้น ข้างหน้า ช่างกำลังมาครับ เขามาแล้วแหละ เขามาดูแล้วเขาไปเอาเครื่องมือมาถอดให้ เอาไปปะให้ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ มาระบายซะหน่อย ขี่มาดีๆ รั่วเฉย ในบรรยากาศของโรงแรมไมเมซองครับ อันนี้น่าจะเป็น มันเป็นอะไรนะ ฟิตเนสหรือเป็นผับเนาะ ไปเจอช่วงยุคโควิดเมื่อกี้ครับ แกก็เลยปิดไว้ก่อน น่าจะเป็นฟิตเนสนะ ใหญ่มากๆ ครับเพื่อนๆ แกทำไว้ น่าจะเป็นผับนะ ผับเล็กๆ อ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ไม่เล็กนะเนาะ ใหญ่น่าดูนะ มาเจอช่วงยุคโควิดเมื่อกี้ แกก็ปิดไปเลยอะ ปิดไปก่อน ยังหาโอกาสเปิดไม่ได้ โควิดก็เพิ่งเปิดครับ ยังไม่แน่ไม่นอนครับ ยังไม่แน่ไม่นอน ชัดไหมครับ ตอนนี้รอช่างอยู่ครับ รอช่างมาถอดล้ออยู่ ยางนี้เราเปลี่ยนตอนไหนเนาะยางตัวนี้อ๋อเราเปลี่ยนที่เมืองเลยเนาะ ที่ตอนไปเที่ยวเมืองเลยตอนนั้น มันเปลี่ยนไปไว้ล้อหน้าแล้วก็สับมาไว้ล้อหลัง ตอนเรามาซื้อล้อหน้าใหม่ ซื้อยางเส้นนั้นใหม่ที่กรุงเทพคู่หนึ่ง อันนี้เป็นคู่แรก120,000 กว่าโลแล้วครับคันนี้ วิ่งกระจายครับ เรานอนที่ไมเมซองครับรีสอร์ทนี้เคยมานอนแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรกก็มากับพวกลูกๆครับเด็กๆ ครั้งนี้ก็มา 2 คนแต่ว่า มาพัก เพื่อที่จะมาอาบน้ำอาบท่าครับ เพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาลนะ ก็เลยไม่เช่าไว้แต่เมื่อคืนก็เลยได้มานอนครับ ที่ไมเมซอง ตอบแทนข่อยแน่ ดอกไม้สวยครับเพื่อนๆ เขาเรียกดอกชวนชม ถ่ายเข้าหน่อย ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆอยากถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูครับว่าบรรยากาศในโรงแรมไมเมซองเป็นยังไง ก็ดีนะครับ อยู่ใจกลางเมืองบุรีรัมย์เลยนะครับ บรรยากาศดี อันนี้หน้าร้อนนะถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็น่าจะดีกว่านี้ ถ้าหน้าฝนน่าจะเขียวชอุ่มอ่ะ นี่บังเอิญเป็นหน้าร้อนครับต้นไม้บางต้นก็เหี่ยวเฉาไปแล้ว โรงแรมไม้เมซอนครับ ไม้เมซอง พนักงานต้อนรับก็กันเองครับ เจ้าของเขาก็ อยู่นี่แหละกันเองดีครับ ราคาห้องพักก็มีหลายราคานะครับ มีตั้งแต่พันเท่าไหร่นะ 1,200 ขึ้นไปครับ 1,200 ขึ้นไปเลย 1,200 1,600 แล้วก็เท่าไหร่นะ 2,500 ห้องสูตรใหญ่ก็ประมาณ 3,000 ครับ ห้องสูตรใหญ่มีห้องเล็กข้างในอีกสองห้อง เตียงใหญ่ 6 ฟุต 2 ที่ผมเคยมานอนกับครอบครัวนะครับ ไฮไลท์วันนี้ก็คือรถยางรั่ว ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย เพราะว่าขับอยู่ดีๆ ช่างมาแล้ว ถ้าเดาไม่ผิดได้ยินเสียงรถนั่นมาจริงๆ ครับ ดีนะร้านอยู่ใกล้นะพี่นะ ไม่งั้นได้ขี่บดไปแล้ว
อย่าไปบดนะครับ โทรหาเขาดีกว่า ยางมันแพง
อยู่กรุงเทพ ไอ้พื้นที่ผมน่ากลัวกว่านี้เอง แต่ไม่เคยเหยียบตะปูเลยนะ ขี่มาบุรีรัมย์เนี่ย
บุรีรัมย์มันไอ้นั่นเยอะครับ ก่อสร้าง ก่อสร้างพวก ไอ้พวกยิงไอ้สันไทยพวกอะไรเนี่ย มัน
โดนอะไรครับผมเห็นแต่เช้าแล้ว
ไม่เก็บ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่เก็บปุ๊บฝนตกมา
ยางแบนนะว่า
เมื่อคืนก็ขี่มาดีๆ
ผมก็ว่าไอ้
เมื่อคืนมาจอด 4 ทุ่มก็ไม่เห็นมีอะไร น่าจะเป็นตะปูมัน
หามือ
ไหน โอ้โห
น็อตเบอร์ 10
น็อตเบอร์ 10 เลยอะ
คืนจอดข้างยังปกติ
น็อตเบอร์ 10 เลยคันนี้ ไม่นานนะพี่นะ
ไม่นาน
โอ้เอาล้อออกเลย
น็อตเบอร์10ไปเหยียบน็อตมา
เหยียบน็อต
ใช่ครับ
เราน็อตไม่มี เลย น็อตใหญ่ไหมคะเมื่อกี้
เบอร์10เลยอะยังใหญ่อะ
โอ้ไปเหยียบตรงไหนเนาะ
<laughs>
เหยียบข้างเดียว นี่แหละพี่คนนี้แหละแกไปบอกหนูว่ารถไฟยางแบนตอนแรกแกมองว่าแบนสองข้างหนูว่าฮะแบนสองข้างเลย
อ๋อ อืม แบนสองข้างโดนแกล้งแล้วแหละ อุปสรรคครับคลิปนี้ เจอแล้ว น็อตเบอร์10เลยครับเพื่อนๆไปเหยียบตรงไหนเนาะวันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเนาะไม่คาดฝันเราว่ามันจะเนี่ย จะโทษใครไม่ได้แล้วครับ เหตุการณ์นี้มันมี ทุกที่แหละ มันมีให้เห็นตลอดนะเนาะรถเหยียบ พี่เขารถข้างๆเขาเห็นครับเขาก็เลยไปแจ้ง ที่เคาน์เตอร์ให้โทรบอกเราหน่อย ก็ขอบคุณพี่เขานะครับ เมื่อกี้ไม่กล้าถ่ายให้เห็นหน้าเป็นรถ CRV นะครับ สีดำ เขาแจ้งเรามาเมื่อกี้ ขอบคุณพี่เขามากเลย คนไทยก็อย่างนี้แหละครับน้ำใจเจออะไรก็ไม่เคยมองผ่านหรอกน้ำใจเขามีเนาะคนเรา ขอบคุณพี่เขามากนะครับ เรียบร้อยดีครับช่างเขาซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว เอายางถอดไปปะเอามาใส่ให้เรียบร้อยครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนช่างเอามาใส่ให้ดู แล้วเราก็ขับออกไปกินข้าวกลับมาแล้วครับ ที่ไมเมสองที่เดิม เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณช่างนะครับเมื่อกี้ คิดค่า ทำงานเขาไป200ก็เลยให้ทิปเขาไป100ครับ โอเคเรียบร้อยดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ